ช่องปุ๊บ08เบอร์03เฮ้ยมาอย่าไปดูตัวเราเลย ว้าว นี่มาในสกิลแบบ035
เร็วขึ้นลิฟต์
ตัวเราไม่รู้682 04 9096
ไอ้ 914ตัวอะไรอ่ะ914
ทุกคนอาจจะไม่เห็นน้องผมอะครับ น้องผมมันเป็นสบายอะ
ไม่เข้าลิฟต์ ช่วยด้วยติด
เขาเขียนแผนผังอันนั้นเนาะ
SCP ท่อเหรอ
อัน CP เนี่ยมันกินรวบประเทศไทยหมดแล้วเขาว่า
ไม่ SCP 513หรือเปล่า
ทั้ง
51
ไม่ให้เข้าไป
ทั้งแมคโครทั้งโลตัส ทั้งเซเว่นมาเอา
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น
มันเหลือแต่บิ๊กซี่นี่นะ
เฮ้ย
914 914 SCP 914
ให้เพื่อน
มันเป็นการ
เอ้
ไปเลย
เอาเปรียบคน
ยเพื่อนเข้าไปแล้วตายอ้าวน้องก็อยู่ในนี้
ไปไปไป
เข้ามาแล้วไม่ตาย เอ้ย
อ้าวตกใจ
ได้เนื้อ5 บาทคุ้มเลย อ้าวน้องไปอะไรตายไปเอาเข้าลิฟต์ก่อนเหรอ
อ้า
โซดาแพ็กขวดเดียวคือบ่ดันโลดบ่แซ่โลด
อ๋ออันนี้มันเปิดลิฟต์ให้ตกลงไปตาย
354 SCP 354
ตำคือนานมาจัง
น้ำมรณะ
เออนะ
ขึ้นมาแล้วหนี
เก็บเครื่องมือ
เช็คเครื่องมือเช็คเครื่องมือเช็คเครื่องมือเนาะ
ก่อน เอ้ย
บอกก่อนสิเลิก10 นาทีก็
อะไรเนี่ย
ทุ่มหนึ่ง
SCP 534ช่วยด้วยใกล้ตายแล้ว
354
เลือดเหลือแดง
ถ้ามันอยู่ฮอด3 เดือนมันก็บรรจุเนาะ
เออ
บรรจุแต่เงินเดือนน้อยบักอ้วนที่สุดบรรจุแล้วมันก็สิออกอะค่ะ
นี่อะไรเนี่ย
นั่นแหล้วคนอื่นแห่งสิได้
ว่าไป
มันก็มีสวัสดิการที่ แน่นอนอยู่
เพื่อน
เข้ามาแล้ว
อยู่นั่นน่าสิฝากให้
จมน้ำไม่ตายว่ะ
บักพม่าใหญ่ค่ะลงมา เงินโทรมา
ไม่โดน
ก็บอกพ่อเฒ่าเจ้าแม่ตั้งหลายตำแหน่งเขารับว่า
ไปไปเมียพี่มันยานเมียสิยาย
อืม
เมียคงสิบ่ให้พลาดดอกเมียน่ะ
อืม
รับปากว่ามันอยู่นะ คนใจ ว่าไม่ให้ที่ซื้อได้
เว้าคันคนเป็นเท่าใด
อืม รับผัวสิฝากเมียก็สิบ่ให้ฝากที่นายาย
โอเค ไปกันเถอะ ท่านผู้ชม
ก็หลานหั้นเด้
เอ้าเขาบ่ได้คิดคือเฮาเนาะ เขามาหาเฮาเขาย้อนหลานซื้อแล้วเขาจะมา
ใครก็ได้เดินลงไปหน่อย
บอกบ่มีหลาน
ไปไหน
เนี่ยเดินลงไปด้านล่าง
อันนั้นเขาบ่มาเลยว่า
นี่
ดันเพื่อน
เฮ้ยจะตก
เขาเอาน้ำร้อนลวกกันนะหม้องอันนะ
ตัวเดิมห้ามออกไป
เอาอันนี้โอ้ น้ำส้มสายชู
354
ตู้เย็นหั้นเราบ่รู้จักเฮ็ด ดึงออกมาน้ำร้อนลวกคืนคือเก่า
โอ้
อันใด
เอ้ยเบิ่งในอันนี่นะ ขอบยางตู้เย็นหั้น
354 ทำไมโหดจัง
เออ
เฮ้ย มันหน้าประตูแล้ว
โอ้ยายมันอันนั้นแล้วยาย
เฮ้ยมาเข้ามา
มันกินไฟ
ออกไปเร็ว
ถ้าใส่ตู้เย็นนี่ค่าไฟมันไม่เท่ากับว่าบริสุทธิ์
ฉันจะไม่ให้ใคร
เอามันติด
หม้อไฟเขา
มาทำร้ายน้องฉัน
มันติด
ค่าน้ำเขาบริเพิ่มมันก็ได้
เดี๋ยวเข้าต่อ
มันก็ไม่
แกเฮ้ย น้องเดินออกมา
ได้ของไม่เนาะ
ไม่
ตู้เย็นมาเกี่ยวกับใหญ่บักใหญ่แม่เท่าอะไรใหญ่
ไม่
อืม
บักใหญ่ใหญ่สำหรับ
ไม่
ไม่ยัง
ตู้เย็นให้ท่าน ตู้เย็นให้แม่เท่าบักเกี่ยว
เพื่อนฉันปกป้องเอง แต่จริงก็เดินตามฉันมาเสียหมีโง่
เห็นอาย อีนะไปซื้อรถเก๋งอีคันหนึ่งว่าซั่น รถเก๋งมือสอง 320,000
มันคือแพงแท้มือสอง
รถ
อย่าเข้ามา
คือเรื่องของอีพูดแม่ใหญ่
มันไปยัง
อืม
รถสวิตนี่แหละรถบ้านของฉันเขาจอดอยู่ในบ้านว่าซั่น
เราไปแล้ว
เขาบ่ได้ขี่จักเทื่อว่าซั่น
เนี่ยเรารอดได้10 Robux เอ้ยไม่ใช่10 บาท
ก็เลยซื้อเอา
95
ก็สิเป็นเงินผ่อนได้ใหญ่
เอาพี่เบิร์ดรอดมา 3 รอบเหรอ
ผ่อนไฟนอกไฟแนนซ์มานั่น
รอบไหนบ้างเนี่ย
เขามีเงินไหนใหญ่นะ มีเงินแต่บ่มีไผมาสร้างบ้านให้พ่อให้แม่อยู่
ยังไป
อันที่ว่าเมียอยู่ขอนแก่น
แว่น
ที่ส่งเงินมาให้แม่แล้วก็
178
ใส่ละ
ได้เสียมา เอาแก้ว
อ้าวทำไมโอ้
ว่าสิเฮ็ด
เฮ้ยปีศาจ
โหได้มาทั้งสองอัน
น้องได้2 อันเอ้ยปีศาจทำไมมันน่ารักจังอ่ะ
มาสิเฮ็ดของคอควายมื้อนี้มันน่ะ เฮ็ดบ้านมัน600,000นะบักกี้ให้600,000ประมาณ600,000บักกี้ว่า
เดี๋ยว มันต้องมีหนามด้านหลังด้วยไม่ใช่เหรอ
มันบ่เดือนประมาณ 600,000มันก็สิเอาเงินเมียมันน่ะประมาณ200,000แล้วก็ดิน
อ้าว
เออ
ที่ประมาณ400,000ว่าซั่น ดินค่าดินน่ะ
เมียมันสิให้บ่ล่ะ
มายืนตรงนี้สิ
เอาเมียเอาตัวเมียมันก็อยู่นี่เนาะ
ลองมายืนตรงนี้
ไม่มี
ยืนไปตรงนี้
ไปยืมยายนางยืมหยังใช้ได้ไง
อันน้องไม่ตาย น้องไม่ได้ใส่แว่น
ครับผมว่า มีการทำเข้ามีการอย่าไปนำเราเด้อ แม่นว่าซั่น
เอาแว่นไปแมปอื่นด้วยจ้า
เรามาส่วนพ่อไปนำว่าซั่นว้าย เราขับรถเราก็แต่คานขึ้นได้รถ
เอาแม่เอาแว่นไปแมปอื่นด้วย
กับเราสิล่อไปเสียเงินได้ล่อไปเฮ็ดบุญ
เออ
เออ
โอเคได้แล้ว
เรารู้ไผมีเงินมีหยังเราสิล่อไปเฮ็ดบุญเราหน้าใหญ่ตามนี้
ไปได้แว่นแล้วอ
อยู่นี่สักกันเขาก็ได้
ี
อืม
ใส่แม่งามคำแสนแต่หาสวยงาม
เอ้ย
ไม่อะไร
ตกใจ
จะลงไปเลยอ้าวเพื่อนตก
ไปโยนบ้างดิ
เฮ้ย FPP
173
173ไอตัวนี้ตัวโปรดเลย
เอาแว่นออฟกันมาใส่ด้วยเออ
อืมคำสุดท้าย
เจอ SCP ตัวอื่นอีก
น้องเราต้องใส่ไว้ตลอดเนี่ย มันจะมองให้เรา
เข้าไปเอง เปิดประตูดิ
ใส่ กาแฟ
ครับส่วนไปที่สารครับไป
กาแฟกาแฟ
อิ่มบ่ เอานมดีมอเด้อให้เขา
ก็หันหลังได้น้องมองอยู่
เหี้ย
น้องมองอยู่หันหลังได้พี่ปอย
ไม่หัน
อ๋ออ๋อ อ๋อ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 
น้อง หันหลัง
ไม่
ดูซิว่าใครจะตาย อยากโดนมันแค่
พี่กดตอน
แล้วมันขยับด้วย
อ้าว น้องรอด ได้15 บาทเอาตายในลิฟต์อีก ไม่ได้แว่นมาด้วย
ฝนจังสีตก
3210ได้ด้วยอย่าง173
นะ นี่จะซ้ำอีกแล้วเลย
ใช่
เกลียดกาจ้อง
เดี๋ยวฉันจ้องเอง ไอเกิน มันอยู่ระยะไกลมองมัน เอาเพื่อนออกไปทิ้งน้องไว้คนเดียว
ลูกอีแหม่ม
ช่วยน้องก่อน เอ้ย ไปแม่คืนเลย
เพื่อ มา อ้าว เกิดอะไรขึ้น
ใครกด
ตกใจ
ฉันลุยเอง อ้าว
โคตรตกใจเลย ปาไปแมป เราจะเล่นทั้งหมด2แมป
เฮ้ย
โอเค ไปเรื่องแมปก่อนท่านผู้ชม ป้าปุ๊บปั๊บ28ไปเลือกแมป
นะ ขอดีเมาส์
ซื้อโยคู
พี่เปาคนดีมากกว่า
ดีมอดีมอ
Among Us มันอัปเดตแล้ว
ผมจะพาไปเล่นแมปนี้
ด้านล่าง
แมปนี้ดีที่สุด Among Us Among Us คามิตาปุสคามิตาปรัส
อันเดิมนี่หว่าแล้วมันอัปเดตอะไรนี่ หรือเปลี่ยนแค่หน้าจอนี่
ฉันเป็นฆาตกรนี้
ห้ามดูกันนี่
ห้ามดูกัน แต่ขอทำ quest ก่อนนี้
น้องมีมุกอย่างกล่องดีเมาส์
นะ
แป๊บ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 
พี่เปาก็มีมุกนะ
ไม่มีคนสีเหมือนเปาด้วย
น้องสงสัยสีแดง
เอาน้องเปาสีแดง
ไม่เจอคนสีแดง
น้อง
คนนั้นแหละคนที่อยู่หน้าพี่เปา คนใส่สีแดง แดงอ่อน
เพิ่งเล่นนะ ปีไฟเกมเมอร์อย่างนี้ไม่ให้มารยาทเลยนะ เติมฉัน เติมไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตายเองแหละ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ยันสเกิน
น้องรู้ว่าอีมอนเตอร์สีอะไร
คืออะไร
แดง
ฉัน
แดงอ่อน น่ะ เห็นสีแดงยัง นั่นแหละสีแดงมุดท่อ สีแดงมุดท่อ ว่าแล้วสีแดงเป็นมันมุดท่อ สีแดงปิดไฟ เอ้าไม่ปอแดงเข้มมันแดงอ่อน ดูสัตว์เลี้ยงน้องให้ดีนะ
ถึงหน้าตาของฉัน เหมือนกับโจ
แม้แต่ติดลิขสิทธิ์ก็จะร้องต่อ
อ้าวน้อง
นี่สัตว์เลี้ยง
สีคล้ายประมาณ
สีเดียวกัน ก็ดูสัตว์เลี้ยงน้อง
อ้าวน้องมันสีเข้มปะสีอ่อน
เดี๋ยวพี่เปาสีเข้มมันสีอ่อน พี่เปาสี
นี่ปะสีอ่อน
เบาเข้มนี่ ลองดูมุมมองเครื่องน้อง
ปอจะไปเทียบกับมัน นี่มันนะนี่มันเข้มปออ่อน
ดู มาใส่ใจสัตว์เลี้ยงกัน นี่สัตว์เลี้ยงน้อง
ว้าวหุ่นยนต์น้อยหน้าที่
คนนี้
คนดีผีทั้งหมด
ห้ามดูกันผิดกติกานายเป็น
อะไร ก็ยังไม่ได้ดูน้องเลย
โอ้โหนาย
ท่านผู้ชมครับผมยังไม่ได้ดูเด็ก โง่ไร้สตินี่เลยมันก็บอกว่าผมดู โอ้โห
เอา
มาการหาเสือกับสีแดง
ท่านผู้ชมครับผมรู้ว่าใครเป็น
แถว15บ่
เฮ้ยเราในห้อง
หมดสีแดง ที่มี EU นำหน้า
น้องใส่เสื้อแดงแข็งแรงจริงหนอสมยง
หมดแดงแล้วกัน
เอาได้แบบเดียว
สองเลยห้า แดงน่าจะเยอะสุด แดง EU ประมาณ 30,000 แดง
เฮ้ย
RO 1
เหรอ วู้ โอเคนายเป็นคนดี ฉันก็คนดี
เอ้า มันสอยลายน้องหมด มันใส่ลายฉันหมด
ก็นายโหวตคนแรกเลยอ่ะมันก็เลยสงสัยแก เหมือนว่านายรู้อ่ะ
สองคน
คนดีนะ
นายแหละเป็น
เนี่ยคนดีผีธรรมชาติเลย
ฉันงอนแก ไปแล้ว
มันหาว่าผมเป็น ไอ้คนปัญญาอ่อนไร้สติ
แกคนปัญญาอ่อนไม่ได้สติ
เริ่มแป๊บ แกทำให้คลิปเราไม่มีมารยาทสมทบกับ
ให้กดปุ่มคนนั้นเป็น
ตื
เจนำหน้า
ตืตืตื เอ็กคอร์ด
ไม่ใช่ไอ้คอสเจนำหน้าเจมันกดแบบไม่มีคนตาย
ฉันว่าสีชมพูนะ
ส่งความคิดเห็นกันด้วยสิ
ดอก
ฉันว่าฉันสงสัยนาย
ฉันก็เป็นคนดีก็ดูที่ตรงนี้
อาจจะไม่ขึ้นก็ได้
ฉันก็เป็นคนดีไง ก็ฉันเป็นคนดีรู้ไหม เกมันไอคาตา ตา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 ก่อน
โดนโหวตไปแล้ว ฆาตกรยังอยู่ที่เดิม
ฆาตกรมี 3 คน
พี่บอลเยอะสุด
นะ
พี่บอลเยอะสุด
ฆาตกรมี3คน ไม่ใช่อินพอด ไอพวกนี้
ในฆาตกรมี4คนพี่บอลเป็น นับ4คนฆาตกร4คน
มาแยก XO ก่อนนะครับท่านผู้ชม ว้าว เมื่อเรา
<laughs>
แยก XO เสร็จแล้วเราก็มีหน้าที่สแกน
มันยังมีหน้านี่ ตลอดไป
ท่านผู้ชมครับผมเป็นคนดี ผมเป็นคนดีแล้วเขาชอบกล่าวหาว่าผมเป็นคนร้าย <laughs> จะไม่เอาคลิปนี้ลงนะถ้านายเลยอีก นอนี่
เอา
ยังไงก็จะเอาลงเหมือนเดิม
หนึ่งชิพอ
ยิ่งเร็วไปเรื่อยๆคลิปเรายิ่งติดลิขสิทธิ์ไปเรื่อยๆ
ลิขสิทธิ์อะไร
เพราะเลยมันเป็นเสียงเพลงการตัดต่อที่เยี่ยมยอด ให้น้องประมุดท่อ นี่ประมุดท่อนี่
แล้วก็ ใช้เสียงเราตัดต่อสิ ว้าว เฟซหมดแล้วโอ้
เดี๋ยว โอเคท่ออยู่ตรงนี้ประมุดท่อ
คือ
อีกแล้ว มุดทอ <laughs> ปมุดคุ
น้องมุด
เมื่อกี้ปมุดเควส
มุดเควส
น้องพอเห็นแล้วใคร
ใช่
สีชมพู มันมุดท่า ไอ้น้องไอ้สีดำ สีดำ สีดำคอยจับตาคอยจับตา จับตา จับตา สีดำ แกต้องเห็นแกต้องรู้แกต้องเห็นแกต้องได้สัมผัส ดูดิ <laughs> ใครตายไปอ่ะ
ชมพูกับดำ
ฮะ
นะฆาตกรสองคนใช่ไหม อ้าวแต่คนเหลือหนึ่งคนทำไมฆาตกรไม่ชนะ ก็นั่นน่ะสิ
<laughs> ฆาตกร ฆ่าพวกกันเอง
นายเป็นฆาตกรกับฉันฉันจะฆ่าแก ทดสอบ นกยูง
<laughs> คลิปนี้มีแต่คนเลย คลิปนี้ตัดต่อด้วยกันเลย แล้วก็ เร็วสิครับ ทำไมผมไม่ได้ยินครับ
ผมจะเลยได้ตลอดเวลา
เร็วไปเสียงเพลงดิ เออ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  ทำเหมือนเสียงตดเลย เอโค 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 เงี้ย เฮ้ย อ้าวทำไม impostor เหลือหนึ่งคนอ๋อมันฆ่าพวกกันเองแน่นอน หรือว่าปอเป็น impostor
นายเป็น
ฆาตกรมุดท่อแล้ว
อ๋อแบบนี้มุดเถอะ
ท่อ ท่อ ท่อท่อมุดท่อมุดท่อมุดท่อ
คลิปนี้เป็นคนเลยไม่เหมาะกับการกินข้าว
มุดท่อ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 
ไอ้พูดจริงๆนะ ถ้ากินข้าวเดี๋ยวจะเลอตาม
มุดท่อมุดท่อมุดท่อ
เพราะจะรู้สึกอร่อย
แกเป็นฆาตกร
ที่หลังฉันไม่โหวตเลย
จอดาตูดูดู
แมลงน่ารักปะ
อืมอืมอืม อืมอืม
ก่อน ทำดูกันจ้า พี่กอด
น้องพอจะทำให้คนดี
สีขาวดีกว่าสีขาว อยากเป็น เกือกบ้างอ่ะ
เริ่มต้นคือ อาชิโบตาลาตาลิกาปุกาจิอาปะคะ
ทำไมเกมนี้มันโดดไม่ได้ คนดีเอ้ย คนดีแล้ว
โปโคตรคนดีเลย
อะไร
โปคนดีฟุดๆเลยคนดีเออเฮ้ย
จริงเหรอ ดูหน่อย
น้องอย่า
เอ้ยไม่บอกเป็นฆาตกร
ถูกต้อง ทั้ง
ตัวต้มหนี
เฮ้ยน้องหนีบนทำไมโปคนดี
เล่นแบบเดียวกันเหรอ
ใช่พี่บอกไม่ฆาตกร
ไม่ใช่ของตระกูลโปมี quest คือฆ่าคน นะ นายสีอะไร
แต่น้องก็บวชพี่เปา
ใช่
น้องก็บวชพี่เปา
ต้องอยู่ตามลำพังเท่านั้นเอ๊ะต้องอยู่ตามลำพังทำ quest
น้องไปหลบพี่เปามา
เร็ว
จัดการน้องเลย
ต้องฆ่าน้องเป็นคนแรก
พี่เปา
อะไรเหรอ
ทำแล้วเหรอ
เฮ็ดไม่ได้
ไม่ทำอะไร
ไก่มันต้องเป็น COCK ใช่ไหม
ไก่ก็ชิคเก้นไง
เออต้องพิมพ์ว่า COCK ใช่ไหม
ในนั้นก็มีไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
ไม่มีแล้วก็หาใน Google
พ่อ ถ้ามีอะไรจะบอกอย่างหนึ่งพี่ปอไม่เก็บผ้า
น้องดูนะดูนะ
โดนฆ่าไปแล้วสีชมพูค่ะ เดี๋ยวบอกทุก
ดีมากเพื่อน
หนึ่ง อ้าวสีชมพูหมดก่อนก็มี
โหสีน้ำตาล ปวดไปแล้ว คือแบบ เรามี quest คือฆ่าคนนะครับเราเป็น quest ที่เราโคตรเป็นคนดีเลย
เป็นฆาตกรได้ไงอ่ะ
พอมีวิธีน้องสีอะไร
สีครีม น้ำสีดำ
ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับที่นี้ก็
ยาง
บ๊ายบาย
ก็